Perjalanannya ya lumayan jauh. Minta Bu doain saya dong.
Doa keselamatan.
Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
สวัสดีอินโด โอเค ไปแล้วครับ เดินทางกัน ลุย Misi Mas. Misi mau camping di sini. Bisa di sini ya? อาจจะดูไม่ค่อยน่ากินนะ แต่จังหวะนี้เลือกอะไรไม่ได้ละ ไม่มีทางไหนให้เลือกเลยนะฮะ มีสดับเข้าได้นะครับผม Selamat pagi ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ pagi แล้วแหละ ตอนนี้ก็เวลาสายนะ 9 โมงเช้าแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินอาหารขึ้นชื่อของเมืองผมเลย นี่ไง Nasi Lodho นะครับ เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองตุลุงอากุงเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปกัน อันนี้บอกตรงๆเลยว่าผมไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ รู้สึกว่าไม่เคยกินนะ ของ original อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินกัน Nasi lodho satu, Bu. Ya.
Ayamnya apa? Paha, sayap 9.
Paha นี่เพื่อนๆก็คือแกงของเขานะ ก็จะเป็นไก่บ้านเพื่อนๆ ไก่บ้านนี่เขาจะเอามาต้มนะครับ แล้วก็เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะ เห็นไหม นี่ แล้วก็จะมีน้ำแกงเขาเนาะ Makan di sini, Bu. Ya. นี่ดูเขาห่อกับใบตองนะครับผม นี่กินกับใบตองเนาะ แล้วนี่น้ำแกงของเขา เฮ้ย ใส่หน่อไม้ด้วยเหรอน้ำแกง อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ใส่กับพริกเนาะ น่าจะออกเผ็ดๆ แล้วก็จะเป็นแกงเหลืองเพื่อนๆ ราดลงไปบนไก่เนาะ โอเคครับ ได้แล้ว นี่เพื่อนๆ เมื่อกี้ลืมถ่าย โอ้โห ผมพูดไปเยอะเลย ลืมกดถ่าย เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมไม่ได้ใส่ชุดของเมื่อวานนะ เพราะว่าเนี่ยผมจะมีธุระสำคัญอีกอย่างนึงเลย แล้วก็คิดว่าใส่ชุดแบบนี้ไปก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมากินมื้อเช้านะครับ เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองตุลุงอากุงเลย ไม่ใช่แค่ขึ้นชื่อนะ แต่เป็นอาหารที่แบบว่า original ของเมืองตุลุงอากุงเลย ก็คือ Nasi Lodho ที่ผมให้เพื่อนๆได้ดูเมื่อกี้นะฮะ ก็จะเป็นข้าวไก่บ้านนะครับ ข้าวไก่บ้าน แล้วก็ราดด้วยน้ำแกงสีเหลืองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง นี่อันนี้คือไก่ของเขานะ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้ไก่บ้านนะครับในการทำ มา อร่อยอ่ะ เข้ากันเลย นี่ที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูก็คือข้าวที่ราดด้วยแกงเหลืองเนี่ย ก็คือรสชาติเหมือนแกงเหลืองบ้านเราเป๊ะๆเลย ผมคิดว่านะ วิธีการทำก็น่าจะเหมือนกันนะ เพราะว่ารสชาติมันเหมือนกับบ้านเราเป๊ะเลย แกงเหลือง แล้วก็เรามาในส่วนต่อไปก็คือที่ผมให้ดูแกงสีแดงเมื่อกี้นะ ก็จะมีนี่ ก็จะมีถั่วฝักยาว แล้วก็หน่อไม้นะครับ นี่กินกัน รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ นี่ เต้าหู้ แต่ไม่ต้องตกใจว่าทำไมเต้าหู้ที่อินโดหน้าตาแบบนี้นะเต้าหู้เนี่ยมันจะเป็นโพรงนะมันจะเนื้อมันจะไม่แน่นๆในด้านในนะเนื้อมันจะไม่แน่นมันจะเป็นโพรงแล้วก็เต้าหู้อินโดมันอย่างนี้แหละไม่รู้ว่าที่ไทยมีไหมนะแบบเต้าหู้แบบนี้เดี๋ยวเรามาลองกินกัน โดยปกติแล้วเต้าหู้ที่อินโดมันก็จะรสชาติเปรี้ยวๆอย่างนี้อยู่แล้วแหละแล้วก็คนอินโดชอบกินคู่กับข้าวอยู่แล้วนะฮะถ้าไม่กินเต้าหู้เนี่ยก็ เทมเป้สองอย่างนี้แหละนะมาเดี๋ยวเรามากินกันต่อเลย แต่จะบอกว่า ข้าวโลโดนะถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนที่นี่ แม้ว่าผมจะอยู่เมืองนี้นะแต่ผมไม่เคยกินเลยนะจริง นี่แหละถึงเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพราะว่าเราจะได้ออกไปเรียนรู้ไง ไม่เพียงแค่ผู้คนแต่ว่าอาหารด้วยเราจะได้ออกไปลองกินอะไรใหม่ๆเนาะ โอเคขอตัวกินก่อนนะครับ ไปละ ไปแล้วก็กินเสร็จแล้วนะ คือจะบอกอย่างนึงก็คือเสียดายที่ข้าวน้อยมากข้าวน้อยจริงๆทำให้เราไม่ค่อยอิ่มนะแต่ก็พอรองท้องได้ อันนี้ผมจะขอเดานะว่าประมาณ 15เอาผมเดาว่า15นะมาดูกันว่าเท่าไหร่ Sudah Bu, berapa Bu? Berapa Bu?
Tambah apa? Nasi
Kita tambah nasi nonton.
13.000.
เห็นไหมผมบอกแล้วไม่เกินนี้ประมาณอันนี้ก็13นะครับ 13,000 ก็ประมาณกี่บาทประมาณ30บาท ก็ไม่ได้แพงมากเนาะเราก็มากินอาหาร original ของเมืองตุลากุงถ้าใครมาเนี่ยก็มาลองกินได้นะฮะร้านนี้ก็ได้เหมือนกันนี่
Wes, kuwi tak pateni sik.
ได้ข่าวว่าบูนี่ก็เป็นตำนานเหมือนกันเนาะร้านชื่อบุยาตีนะฮะก็ขายตั้งแต่
Tambah apa? Tambah apa?
ตี 5หัวรุ่งนะจนถึงหมดเลยก็ประมาณตี 10ตี 11ก็น่าจะหมดแล้วนะประมาณนี้เลย Thailand Bu.
Thailand, asli Thailand.
Ya. Ya.
Terus di sini
Saya kuliah di UIN sini, Bu. Kuliah di UIN.
UIN.
Ya, Thailand. Mau coba. Ini katanya makanan khas Tulungagung kan?
Iya.
Lodo. Oh.
Ya.
Enak, enak, Bu.
Enak.
Enak. <laughs> Ya, ya, ya. Ini biasanya habis jam berapa ya, Bu ya?
Ini mau habis.
Mau habis loh. Sekarang jam
Buka jam 5.
bukan jam 5. Biasanya jam 10 sudah tutup ya?
Kadang jam 10. Kemarin jam 9.30 habis.
Iya. Kemarin saya datang juga, sudah tutup kemarin.
Oh, kemarin
Tapi jam 1 saya datang kemarin.
oh yo, tutup, Mas.
Sudah pasti tutup ya. Oh.
Oh, jam 9.30 sudah tutup.
<laughs>
Makanya bahasanya kok bahasa Thailand.
Iya. Di sini sudah berapa tahun Bu, jualannya?
Dari tahun 2001
21.
saya penerusnya.
Oh, berarti dari ibunya ya kan?
Bu.
Oke, Bu, makasih ya, Bu.
Saya penteng arek paha karo iya.
โอเคเขาบอกว่าตั้งแต่รุ่นแม่นะฮะนี่2รุ่นแล้ว นั่นแหละอันนี้รุ่นที่2แล้วนะแล้วก็ถ้าใครมาก็มาลองกินร้านนี้ได้เขาบอกว่าปิดประมาณ ตี 10ก็จะหมดแล้วนะเนี่ยอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะหมดแล้ว โอเคถ้ามาก็มาเช้าๆเพราะว่า หลายร้านเลยเขาทำเป็นอาหารเช้าไม่ใช่อาหารเช้าหรอกแต่ว่าคือเขาจะปิดไม่เกินเที่ยงนะฮะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวด้านหลังผมเนี่ยจะมีเปตุแกสก็คือ เขาจะมีคนคอยโบกรถอยู่นี่แล้วเขาจอดรถเห็นไหมจริงๆผมจอดฝั่งนี้นะแต่ว่านี่เขาจอดฝั่งนู้นแล้วมาดูว่าผมต้องจ่ายหรือเปล่าแต่ว่าป้าเขาไม่มาทำไมวะ ผมจะจ่ายแล้วมันเป็นอะไรนะ สตาร์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ <laughs> ของอินโดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ ต้องจ่ายทุกที่แหละโอเคก็ ประมาณ 2,000 นะฮะเดี๋ยวจ่ายกัน 2,000 ไปเอาแล้วเขาไม่มาเบอร์จะจ่ายยังไงวะ ถ้าเขาไม่มาจริงผมไม่จ่ายนะ โอเคไม่มาผมไม่จ่ายแล้วงั้น จริงๆมันก็แล้วแต่สมัครใจของเราเหมือนกันแหละว่าจะจ่ายไม่จ่ายแต่ว่าคือมันเหมือนกับว่า มันเป็นวัฒนธรรมไปแล้วอะที่แบบว่า มันจะมีแบบนี้ ตลอดทุกที่เกือบทุกที่เลยในอินโดแล้วก็ต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายบางทีเขาก็จะโกรธเราก็มีเหมือนกัน เนาะโอเค ไปกันต่อฮะและสำหรับใครที่ต้องการมาเที่ยวโบรโมประเทศอินโดนีเซียแต่งงว่าเอ๊ะจะเดินทางไปยังไงจะต้องซื้อตั๋วอะไรยังไงไม่ต้องงงมากับเราเราจัดการให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นที่พักรถยนต์พร้อมคนขับส่วนตัว ค่าตั๋วต่างๆเราจัดการให้หมด นั่งรอสวยๆรอขึ้นภูเขาไฟได้เลยและไม่พอนะครับใครจะมาเที่ยวอินโดนีเซียไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามทักมาปรึกษาก่อนได้และสำหรับใครที่มีธุรกิจหรือว่ามีธุระที่จะต้องใช้ภาษาอินโดนีเซียและต้องการล่ามติดต่อเรามาได้เราพร้อมบริการเสมอ นึกถึงอินโดนีเซียนึกถึงเราสวัสดีอินโดวันที่2วันนี้ผมต้องออกจากเมืองของผมแล้ว ใช่รู้สึกแบบ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ Udah Bu udah gak sih. <laughs> Mana? Sini nih, sini dulu, sini dulu. วันนี้เป็นวันที่2นะแล้วก็ผมต้องออกจากเมืองของผมแล้วเราจะเริ่มการเดินทางแบบจริงจังก็วันนี้แหละนะครับเป็นวันที่2แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไปยังเมืองกะดีรีก่อนเนาะไปหาที่นอนที่นั่น แล้วก็ นี่แหละรู้สึก ใจหายเหมือนกันว่ะแล้วก็ ตื่นเต้นด้วยเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือบุตินนะครับเป็น เจ้าของบ้านที่ผมอยู่ก็คือบ้านด้านหลังนี่แหละที่ผมอยู่เนาะก็อยู่กับบุแกเนี่ยมาจะ2 ปีแล้ว นะฮะแล้วก็บุแกเป็นคนที่ดูแลอย่างดีเลยดูแลบ้านเราแล้วก็บางทีแกก็พาไปนู่นไปนี่ไปให้ของกินเนาะนั่นแหละเหมือนกับเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งเลยของผมตอนที่อยู่อินโดเนาะใช่แกก็รุ่นเดียวกับยายผมเลยนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะต้องเดินทางออกไปแล้วแล้วก็จะมาบอกแกก่อน เนาะ Oke Bu, ini saya perjalanannya ya lumayan jauh. Ya terus
Hati-hati.
mau ibu itu doain saya karena ini ibu juga bu kos kan di sini ya.
Heeh, ya.
Terus minta Bu doain saya dong.
Doa selamatan.
Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa Muhammad. Allahumma inna nas'aluka selamatan hidin wasingatan sejatian silmi barohatan sirisia tobatan kabal
Amin. Semoga saya selamat ya Bu ya. Ya. Yuk <laughs> sini. Salim dulu. <laughs> Kulo kesah. Apa? Kulo kesah. Benar.
Kesah.
Kulo kesah. แปลว่า kulo kesah แปลว่าผมไปก่อนนะ โอเค Bu ngomong gini Bu, สวัสดีอินโด Ngomong coba ngomong.
Piye, piye?
สวัสดีอินโด
Sawat di Indo.
Oke, bareng-bareng ya. Gini Bu, gini Bu.
Gini.
สวัสดีอินโด
Sawat di Indo.
โอเค 1 1 2 3 สวัสดีอินโด โอเค ไปแล้วครับ เดินทางกัน ลุย ตอนนี้เราก็มาถึงเกอดิรีแล้วครับทุกคน เย้ เห็นไหมด้านหน้าเราก็จะมีป้ายนะ นี่เกอดิรี Selamat datang di Kediri แต่ว่าตอนนี้เราต้องทำเวลาแล้ว เพราะว่ามันกำลังจะค่ำแล้วเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าจะไปแคมป์แถวไหน เห็นไหม โอ้ นั่นไง เราจะไปแคมป์บนเขาอะนะ ไปเราไปกัน เพราะว่านี่กำลังจะค่ำแล้ว ต้องรีบทำเวลาแล้ว ไป เดี๋ยวผมขอตัวขับรถก่อนนะ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงนะ อีก 5 กิโลเราก็จะถึงจุดตั้งแคมป์แล้ว แต่เอาจริงๆผมไม่รู้เลยว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่าในตอนนี้นะ แต่ที่ผมมาเมื่อนานมาแล้วเนี่ยมันมีนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมไม่แน่ใจเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำกันก่อนนะ เพราะว่าด้านบนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะยังมีร้านขายของชำอยู่หรือเปล่า เราก็เลยแวะซื้อตรงนี้เลยกัน แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปมาไปมาอยู่ เรากันไว้ดีกว่าแก้เนาะ ซื้อที่นี่เลยแล้วกัน ไป เพราะตอนนี้ผมไม่ได้พาน้ำไม่ได้พาอะไรมาเลย เดี๋ยวซื้อน้ำที่นี่กัน ขนมปัง คืนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะกินอะไรเนี่ย น่าจะกินมาม่ามั้ง น่าจะต้มมาม่ากินนะ อันนี้เลยขนมปังเนาะ อันเท่าไหร่ อันนี้ขนมปังไส้สังขยา 2,000 รูเปียประมาณ 5 บาท เอาสักอันนึง ร้านของชำอินโดก็สไตล์แบบนี้แหละ มาม่าอยู่ไหนวะ Tumbas Bu.
Nggih.
Mau mie Bu.
Oh, nggih.
<laughs>
Nggih. Mie goreng napa mie?
Mie kuah.
Mie kuah.
Nggih.
Mie kuah ingkang sedap napa soto?
Yang soto Bu, itu yang orange Bu.
Apa?
Yang warna orange itu.
Ini?
Yang bawah-bawah.
Ini dah.
Ya.
Oh. Bawang.
Bawang ini ya.
Iya.
Satu Bu.
Satu biji?
Nggih.
3.000.
Oke. Sama ini Bu.
Nggih, 3.000, 5.000, 8.000.
Oke.
โอเคเป็น 8,000 นะเพื่อนๆประมาณ 20 บาทไทย เดี๋ยวให้บุ๊เขาใส่ถุงกันเนาะนี่ดูสไตล์เขาเนี่ยก็ยังใช้แบบ กิโลของเก่าเลยนะ ใช่เขาจะวัดตวงแบบนี้แหละสไตล์อินโดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแบบนี้จะมีการวัดตวงเนาะนี่ก็จะเป็นตัวตวงของเขา พอเวลาเราซื้อของแบบพวกพืชผักสวนครัวเนี่ยเขาก็จะตวงเนาะหรือว่าไข่เนี่ยเขาก็จะตวงเหมือนกัน หนาวมาก หนาวมากเลยโอ้โหนี่ตรงนี้มีคาเฟ่ด้วยนะ น่ามานั่งมากเลยอะดูวิวด้านล่างเนี่ยอย่างสวย โอเคเพื่อนๆเรามาถึงแล้วนะแต่ว่าตอนนี้คือลมแรงมากแล้วก็เมื่อกี้ผมถามเขานะเขาบอกว่าให้ขึ้นมาคุยตรงนี้ แล้วก็ ก็คือที่แคมปิ้งของเราในคืนนี้นะไม่ได้แรงตอนนี้คือลมแรงมากหนาวมากด้วย ตอนนี้ยังมีเวลานะถ้าเราจะดูวิวเนี่ยเดี๋ยวจะไปคุยกับเขาแล้วก็เราไปนั่งคาเฟ่กันดีกว่าเนาะไปดูวิวกัน Permisi Mas.
Ya.
Ini saya mau camping di sini, bisa di sini ya?
Masnya tanya yang itu. Orang yang
Yang kaos hitam itu ya?
Ya, nggak apa-apa.
Oke, siap Mas. Permisi Mas, ini mau camping sini.
Mas, rencana ditutup hari ini. Angin cuaca. Terus dialokasikan di bawah. Kalau dari sini sesudah loket di campground Balai Kambang.
Apa namanya situ ya?
Balai Kambang. Iya.
Balik Kambang.
Campgroundnya namanya apa? Lungur Kembang. Lungur Kembang.
Lunger Kembang.
Iya, nanti sampean tanya di loket aja. Di loket ada orang nanti ya juga krunya sini. Nanti sampean diarahkan ke sana.
คือวันนี้ โอ้โหเพื่อนๆ เขาบอกว่าปิดนะวันนี้ คือลมมันแรงไงแล้วก็ไม่สามารถที่จะตั้งแคมป์ได้นะจริงๆผมอยากจะตั้งตรงนี้เพราะมันสวยมาก มันโล่งแต่ว่าคือลมแรงเขาก็เลยแบบว่า ไม่ได้แล้วก็เราต้องไปแคมป์ด้านล่างเมื่อกี้เขาบอกมานะ มันเสียแผนนะแต่ก็ทำไงได้อะ โอ้โห และนี่ก็คือวิวเมืองเกดีดีเพื่อนๆเห็นไหม แต่ว่านี่คือเรามาเช้าเอามาเดี๋ยววันนี้สวยแสงเนี่ยอันนี้คือมันมืดแล้ว กำลังจะมืดแล้วนะด้านล่างนี่คือเห็นไหม เมฆหมอกเริ่มมาแล้วนะ หนาวมากเลย ผมยังไม่ได้สั่งอาหารนะน่าจะสั่งน้ำมากินที่นี่ไหม ผมต้องไม่นานแล้วที่นี่แล้วก็เดี๋ยวต้องไปหา จุดแคมปิ้ง แคมป์อย่าให้ มืด ไม่งั้นกลัวอันตราย ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 19 องศา ลมแรงๆเลยนะฮะ ตอนนี้อยู่บนความสูงที่ 1,300 เมตร ไป เดี๋ยวเราถึงเวลาแล้วต้องไปหา ที่แคมป์กัน ต้องลงไปถึงด้านล่างอีกนะ ผมอยากจะแคมป์บนนี้มากเสียดาย แต่ก็ทำไงได้เนาะ ไป ถึงเวลาแล้ว ไปกัน โอเค เรามาถึงจุดกางเต็นท์แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะกางเต็นท์ตรงนี้กันเลย ดีที่ยังมีคนอยู่ ผมคิดว่าไม่มีคนเลย แต่ดีมากที่ยังมีคน จะได้ไม่เหงาคืนนี้ อาจจะได้เพื่อนด้วย มา เดี๋ยวขอตัวกางเต็นท์ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาละหมาดกัน อุปกรณ์ของเรามาแล้ว มีเพื่อนมีอยู่ประมาณ 4-5 เต็นท์ตรงนี้นะ ดีเลยไม่เหงา มีไฟด้วย แล้วก็หน้านี้จะเป็นวิวเมืองเพื่อนๆ เมืองก็ดี จัดไป โอเค ถึงเวลาตั้งแคมป์แล้ว โอเคเพื่อนๆนะนี่เรามาที่วารุงนะครับ จุดกางเต็นท์ของเราอยู่ตรงนู้นนะ ด้านบนนู้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านขายของ จะมีอาหารด้วยนะ เดี๋ยวเรามาซื้อน้ำกัน ซื้อเป็นน้ำผงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปต้มน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินกันเอง เอาน้ำเลยดิ ผมกินประจำก็จะเป็นอันเนี้ย ที่กินบ่อยๆนะ ก็จะเป็นเบงเบงกับกู๊ดเดย์ที่ผมกินประจำแต่เราเอาอะไรดี Beli mas.
Nggih.
Good Day berapa ya satu?
5 ribuan.
โอเค 5,000 เนาะ แล้วก็ตรงนี้มีขนมด้วยเพื่อนๆ แบบว่าจัดไป แต่ว่ามาม่าเราซื้อแล้ว เอา Good Day satu mas.
Nggih.
Mau enggak, cuman mau ini doang mas. Nanti saya rebus sendiri.
4.000.
Oke.
Satu.
4,000 ya satu. 4,000 เพื่อนๆ ประมาณ 10 บาท โอเคครับ ตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งแล้วนะ เราอยู่ที่เมื่อกี้ด้านบนนั้นเขาบอกว่าแคมป์ไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ให้เราย้ายมาอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ก็โอเค ผมว่าดีกว่าเนาะ เพราะว่าด้านบนนู้นอากาศหนาวมากแล้วก็ลมแรง ตรงนี้ ลมสงบแล้วก็เมื่อกี้มีหมอกมาด้วยเยอะเลย แต่ว่าตอนนี้คือหมอกหายไปแล้ว แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องกินมื้อค่ำกัน นี่แหละ ผมบอกแล้วเนี่ยคือเพื่อนที่ดีที่สุดของนักเดินทางเลยก็คือสดับหรือมาม่านี่แหละ มาเดี๋ยวเรามาทำมาม่ากันเลย โอ้โห ต้องประหยัดน้ำเนี่ย เพราะว่าเราซื้อน้ำเป็นขวดเลยนะ จริงๆผมกะว่าจะซื้อน้ำเป็นแกลลอนใหญ่เลย แต่ว่าน่าจะทำไม่ได้ น่าจะพาลำบากก็เลยซื้อเป็นขวดแทนเนาะ จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ในการทำอาหารอะไรแบบเนี้ย แต่ก็นี่แหละเรามาฝึกใช้ชีวิตกันที่นี่ เนาะ 1 2 3มาแล้วโอเค มาแล้วก็เราตอกไข่นะอันนี้ไข่ผมเหลือจากที่บ้านเมื่อกี้อันนึง แล้วก็นี่แหละเอามาทำเป็นมาม่าไข่เลย มาม่าใส่ไข่ ในวันนี้นะเราก็ไม่ทันได้ไปไหนแล้วแล้วก็จะอยู่ เกอดิรีอย่างเดียว แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง เพราะเกอดิรีก็มีเด็กไทยอยู่นะมีเพื่อนเด็กไทยอยู่เราลองถามเขาดูว่า เกอดิรีที่ไหนน่าเที่ยวมั่งเนาะเดี๋ยวดูกันนี่แหละแล้วก็มาแคมป์ที่นี่คืนหนึ่ง ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วแล้วก็พรุ่งนี้วันที่3ดูว่าผมจะไป พักที่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน ตื่นเต้นตื่นเต้น เข้าที่กินได้แล้วกันให้หายหิว นักเดินทางก็อย่างนี้แหละ กินให้หายหิวเนาะ อาจจะไม่อร่อยบ้างบางทีไม่เป็นไร ไป ลงไปเลย นี่เสร็จแล้วนะเมนูของเรา มาม่าไข่ต้มน่ากินไหม อาจจะดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะแต่ว่าจังหวะนี้เลือกไม่ได้แล้วต้องกินอย่างเดียว นี่มาม่าของเราเสร็จแล้วนะน่ากินไหมเพื่อนๆดูดิ นี่ อาจจะดูไม่ค่อยน่ากินนะแต่จังหวะนี้เลือกอะไรไม่ได้แล้ว ไม่มีทางไหนให้เลือกเลยนะฮะต้องกินเนี่ย กินเพื่ออยู่นะฮะไม่ได้อยู่เพื่อกินจังหวะนี้ คำพูดปลอบใจชัดๆแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะก็คือ เมื่อไหร่ที่ผมไปแคมป์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้หมี่สดับนะฮะ นี่ หมี่สดับ หมี่สดับเข้าได้นะเข้าได้เดี๋ยวจะทำให้คนไทยรู้จักหมี่สดับ โอเค มาถึงเวลาของเราแล้วผมจะกินกับไอ้นี่นี่แหละปกติผมก็กินแบบนี้เหมือนกันผมก็จะกินกับไอ้นี่เลยนะกับหม้อแบบนี้เลยแล้วก็ค่อยไปล้างทีเดียว ใช่เดี๋ยวเราคนก่อนเนาะให้มันเข้ากันก่อน มาถึงเวลาแล้วผมต้องกินกับพื้นนี่แหละ นี่ โอเคกินง่ายๆแล้วกัน มีสดับเข้าได้นะครับผม
Jenengane ngono kan tegan. Heeh, kene logika. Kon ngomong nang ibuku ya wis sing penting iki sing disasar Agus iku
อือหือ อร่อย
modele koyo gawe kalung jimat ngono kuwi.
อร่อยจริงไม่ได้โม้ ปิดกล้องกันนะขอตัวกินก่อนไม่ไหวแล้วหิว